ธนาวดีมารีวิวดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ราศีกรกฎประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะเดือนแห่งความรักนะคะ เรื่องการงานของชาวราศีกรกฎค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ พระนางเบญจกัลยาณี พระนางสุพรรณมัจฉะ พระพิรุณ เรื่องของการงานนะเด่นค่ะใดที่ทำเกี่ยวกับงานทางด้านบริการ งานทางด้านอาหารทะเล ขนส่งทางน้ำเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีอย่างใกล้ชิดนะการเจรจาการค้านะประดุจเหมือนคนในครอบครัวดูแลเป็นอย่างดีใจใส่ทุกรายละเอียด จะเป็นการสร้างชื่อสร้างผลงานให้คุณได้ ให้คุณได้มีรายได้มาเรื่อยๆ เหมือนกับการสร้างผลงานต้องใช้เวลานาน แต่เมื่อสร้างเสร็จแล้วคุณจะได้รับผลผลิตในสิ่งนั้น คุณจะอยู่ในช่วงของการทำงานที่ค่อนข้างชิลขึ้น รู้สึกดีขึ้นนะคะ สบายใจขึ้น มีบ้างในช่วงบางเวลาเนี่ย เฉพาะช่วงเดือนนี้จนถึงเดือนมีนาคม จะมีบ้างที่การตัดสินใจของคุณไม่เด็ดขาด มันในช่วงมึนๆงงๆสับสนในบางเรื่องมันอาจจะทำให้คุณตัดสินใจพลาด ต้องเน้นการสื่อสารเนี่ยที่ชัดเจน นุ่มนวล โดยรวมเนี่ยคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะความเมตตาสนับสนุนเป็นอย่างดีเลย เรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎมาดูไพ่กันเลยค่ะนะคะไพ่ค่อนข้างดีเลยค่ะท้าวทัตตรสค่ะ พระลักษมีนะเทพพฤหัสโดยรวมของการเงินคุณดีขึ้นนะมีให้เข้ามาได้จับจ่ายใช้สอยคล่องมือดีได้มาจาก การกระทำความรู้ความสามารถของตัวคุณเองและมีแรงแห่งบุญความเฮงความปังนะคะแบบที่คุณไม่คาดเข้ามาด้วย เป็นช่วงเวลาของการที่คุณต้องสู้ลุยทำด้วยความสุขและคุณจะสำเร็จและสุขสมดังใจหมายนะคะ หากว่าในช่วงนี้นะคะมีใครมาขอหยิบยืมเรื่องเงินนะก็ตามต้องมีเอกสารทางราชการรองรับนะเท่านั้นนะอย่าหยิบยืมโดยปากเปล่าหากว่ามีสัญญาเบื้องต้นเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเราสบายใจได้ว่าเรามีสัญญาผูกพันทางกฎหมาย หากว่าในอนาคตเขาไม่ใช้คืนเราก็ยังมีวิธีการในดำเนินการเพื่อให้ได้เงินคืนมาได้
ไป
นะคะ เรื่องโชคลาภของชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มาดูไพ่กันเลยค่ะนะแม่ปราวตีท้าววิรุฬหกนางสีดานะโชคลาภจะหนักไปในทางผู้ใหญ่ให้การดูแลสนับสนุนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณเป็นอย่างดี ให้คุณได้ตั้งตัวตั้งตนได้นะเพียงคุณเนี่ยอย่าคิดเครียดกังวลวิคิดมากนะคะ นั่งคิดเครียดคนเดียวแล้วก็คนอื่นก็ไม่เข้าใจว่าคุณคิดอะไรนะที่เด่นของชาวราศีกรกฎ 19 และ 3 ค่ะ เรื่องความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะดูไพ่กันเลยค่ะ เมขรากับรามสูรพายมราช เทพพระศุกร์นะคะสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ที่คบกันเป็นเวลานานๆนะคะ และมักจะทะเลาะกันไอ้เรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องตลอดเวลานะในใจก็อยากคิดว่าจะหยุดและมันไม่ไหวแล้วนะพักบ้างเถอะหรือบางท่านเนี่ยจะจบความสัมพันธ์กันต้นเหตุจากไอ้เรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง ใหญ่จนเป็นอะไรคุณลงผิดทิศทางผิดไป แนะนำละค่ะว่าใช้น้ำเย็นเข้ารูปร้อนมาแล้วนิ่งไว้ก่อน เย็นแล้วค่อยคุยกันดีๆ เพื่อลดแรงปะทะเรื่องสุขภาพของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มาดูไพ่กันเลยค่ะนะเทพบุตรยุติธรรม พระพายยาสุขีพเนื่องจากคุณเนี่ยที่ขยันทำงานมากตั้งแต่เช้ายันค่ำบางท่านอาชีพเสริมมากกว่า1อาชีพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพักผ่อนไม่เพียงพอเกิดปัญหาเกี่ยวกับพวกระบบเลือดลมในร่างกาย ระบบเลือดนะคะ ระบบการหมุนเวียนของเลือดผิดปกตินะความดัน ระบบปัสสาวะนะคะระบบขับถ่าย หรือรวมไปถึงระบบสืบพันธุ์มันรวนสาสุขภาพด้วยค่ะ
กดแชร์นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะ ทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะ เป็นเครื่องป้องนะคะ คุ้มครองคนดี